สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนนทบุรี นำเสนอข่าวเด่นประจำเดือนตุลาคม 2564 วันที่ 23 ตุลาคม ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายสุจินต์ ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีถวายพวงมาลาสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2564 โดยมีข้าราชการ ศาล อัยการ ทหาร ตำรวจร่วมพิธี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงชนชาวไทยตลอดมา วันที่ 13 ตุลาคม ณ บริเวณโถงศาลากลางจังหวัดนนทบุรี จัดพิธีวางพวงมาลาน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธาน วันที่ 27 ตุลาคม นายสุจินต์ ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยนางสาวอโรชา นันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชน ร่วมพิธีทอดผ้าป่าเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต และสมทบทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ณ วัดบัวขวัญพระอารามหลวง ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี วันที่ 24 ตุลาคม นายสุจินต์ ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยนางสาวอโรชา นันทมนตรี และนายอภิชัย อารามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชน ร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2564 ณ วัดโบสถ์ดอนพรม ตำบลบางกร่าง อำเภอเมือง โดยทางจังหวัดได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งเพื่อให้หัวหน้าส่วนข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ตลอดจนพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลตามประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ วันที่ 11 ตุลาคม นายอภิชัย อารามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากเรียนจบภาคบังคับ ในระดับจังหวัด ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเพิ่มทักษะด้านอาชีพ ช่วยเหลือให้นักเรียนกลุ่มดังกล่าวเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานมีฝีมือ สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ช่วยลดปัญหาครอบครัวและสังคม วันที่ 6 ตุลาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมคณะแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ที่มาให้บริการประชาชน รวมทั้งให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่มารับการฉีดวัคซีน โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.จัดตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนเข็ม 1 และเข็ม 3 ณ ศูนย์กีฬากำธนสินธวานนท์ กฟผ.สำนักงานกลาง อำเภอบางกรวย เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 แก่ประชาชนในจังหวัดนนทบุรี วันที่ 15 ตุลาคม ที่ Impact Exhibition Center Hall เมืองทองธานี ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 นนสติวเดน ให้กับกลุ่มนักเรียนและนักศึกษาอายุ 12-18 ปี ในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรี เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยมีภูมิคุ้มกันโรคอย่างเพียงพอ สามารถดำเนินชีวิตอยู่กับโรคโควิด -19 ได้ และเมื่อโรงเรียนเปิดเทอม นักเรียนทุกคนจะสามารถไปเรียนหนังสือได้ตามปกติ สำหรับสถานการณ์น้ำในจังหวัดนนทบุรี วันที่ 2 ตุลาคม พลโทสุขสันต์ หนองบัวล่าง แม่ทัพภาคที่ 1 พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพ ให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วม และน้ำทะเลหนุน ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลเกาะเกร็ด พร้อมลงเรือตรวจแนวเขื่อนกั้นน้ำจากวัดท่าอิฐถึงวัดกู้ โดยมีพันเอกบำรุงวิชาธร รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี รายงานสถานการณ์ วันที่ 7 ตุลาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ประชุมแนวทางการบริหารจัดการน้ำสำหรับผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ผ่านระบบซูม พร้อมแลกเปลี่ยนประสบการณ์การบริหารจัดการน้ำ โดยบรรยายความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำในภาพรวมของประเทศ และแนวคิดการบริหารจัดการน้ำ การปรับแผนใช้ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ซึ่งจากสถานการณ์มั่นใจว่าจะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบรุนแรง เท่ากับมหาอุทกภัยเมื่อปี 2554 วันที่ 11 ตุลาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เขื่อนท่าน้ำนนท์ ตรวจแนวคันกระสอบทราย ป้องกันระดับน้ำทะเลหนุน พร้อมให้สำนักการช่างเตรียมพร้อม สูบน้ำทุกสถานีทุกจุด พร้อมเสริมแนวกระสอบทรายตามริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งหน่วยงานต่างๆ ได้ระดมเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์เร่งดำเนินการ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านพันเอกบำรุงวิชาธร รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี นำกำลังพลร่วมกับท้องถิ่นเทศบาลตำบลบางกลาง ช่วยกันบรรจุกระสอบทรายกันน้ำท่วมนำไปทำแนวกั้นตามจุดเสี่ยงและเตรียมความพร้อมหากประชาชนร้องขอ ในส่วนของอำเภอต่างๆที่ประสบปัญหาได้บูรณาการร่วมกับท้องถิ่นท้องที่เร่งให้ความช่วยเหลือประชาชน เช่นที่อำเภอเมืองนนทบุรี นายพิรุณวิมลอักษร นายอำเภอเมืองนนทบุรี พร้อมด้วยทีมบูรณาการปลัดอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านตำบลบางไผ่ และผู้แทนอบต.บางไผ่ ลงพื้นที่ตรวจสอบติดตามแก้ไขปัญหา และเฝ้าระวังปัญหาน้ำท่วมบริเวณชุมชนริมน้ำของตำบลบางไผ่ซึ่งปัญหาน้ำท่วมชุมชนริมน้ำในขณะนี้เป็นกรณีของน้ำขึ้นและน้ำลง โดยชลประทานจังหวัดนนทบุรี จัดบุคลากรและเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำ จัดทำกำแพงกระสอบทรายตลอดเส้นทางที่ได้รับผลกระทบ จัดทำสะพานไม้เพื่อช่วยเหลือในกรณีน้ำสูง และจัดหาถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนราษฎรชุมชนริมน้ำขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยแพทย์หญิงสุวรรณาชัยชุมศักดิ์ นายกเหล่ากาชาดและคณะ นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น เมื่อวันอังคารที่ 26 ตุลาคม 2564 นายประสานหยงสตา ผู้อำนวยการปปส.ภาค 1 มอบถุงยางชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดนนทบุรี ในพื้นที่ชุมชนหมู่บ้านสุเหร่าแดง หมู่ที่ 7 ตำบลละหาร อำเภอบางบัวทอง สำหรับรายการที่นี่เมืองนนท์ช่วงคุยสบายๆสไตล์ผู้ว่านนทบุรี มีผู้ร่วมสัมภาษณ์สดในประเด็นสำคัญประจำเดือนตุลาคมดังนี้ วันพุธที่ 6 ตุลาคม สัมภาษณ์นายทรงพลสวยสม ผู้อำนวยการโครงการชลประทานนนทบุรี ในประเด็นชลประทานนนทบุรีกับการจัดการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในจังหวัดนนทบุรี วันที่ 18 ตุลาคม สัมภาษณ์นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ในประเด็นสถานการณ์น้ำและแนวทางการจัดการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของจังหวัดนนทบุรี วันที่ 27 ตุลาคม สัมภาษณ์นายสมพร นามพิลา เกษตรจังหวัดนนทบุรี ในประเด็นการช่วยเกษตรกรในจังหวัดนนทบุรีที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม